สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ยูก็มีของชิ้นหนึ่งนะครับ มานำเสนอพวกเราทุกคนนะฮะว่ามีคนตามหาโคตรเยอะนะฮะ เป็น แม่เหล็กยึดโทรศัพท์มือถือนะครับผม จ๊ะเอ๋ กราบสวัสดีคนดูท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Big Wheelie ของพี่ยูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ยูก็มีของชิ้นหนึ่งนะครับ มานำเสนอพวกเราทุกคนนะฮะซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยเป็น ของที่มีคนตามหากันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแชทส่วนตัวเอ่ยนะครับหรือคอมเมนต์ส่วนตัวเอ่ยนะครับบอกว่ามีคนตามหาโคตรเยอะนะฮะ ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ย เอ่อพี่ยูคิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ การเดินทางสำหรับชาวสองล้อนะ ที่จะต้องเอ่อใช้โทรศัพท์มือถือนะครับหรือ เอ่อใช้ จี พี เอส นะประกอบการเดินทางนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ยูจะ มานำเสนอของชิ้นนี้นะครับ เอ่อมันก็คือนี่นะฮะ เป็น แม่เหล็กยึดโทรศัพท์มือถือนะครับผม แม่เหล็กยึดโทรศัพท์มือถือนะครับของ bkk69 นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่ยูจะมาทำการติดตั้งให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะแล้วเดี๋ยว ใครที่สนใจของชิ้นนี้นะฮะท้ายคลิปนะพี่ยูจะให้วาร์ปแม่ค้าสุดสวยนะที่ขายของชิ้นนี้ไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ยูจะมาทำการติดตั้ง ให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ ก็ถ้าเราสั่งของชิ้นนี้มาเนี่ย อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของมันเลยนะกระปุกหนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะเนี่ยมีฟองน้ำกันกระแทกอย่างดีนะฮะแล้วก็เป็นตุ้มแม่เหล็กนะครับซึ่ง ตุ้มแม่เหล็กอันนี้ก็จะยึดติดกับถังน้ำมันนะครับยึดติดกับถังน้ำมันนะครับ นี่นะฮะยึดติดกับถังน้ำมันรถนะครับ ก็คงถ้าพี่ยูแนะนำเนี่ยก็คือ ส่วนถังน้ำมันเนี่ยเป็นส่วนที่มันมั่นคงสุดแล้วนะฮะคงไม่มีใครเอาไปติดตรงชิวหรอกนะ <laughs> โอเคนะ ก็เราจะติดตรงถังน้ำมันนะครับเพราะว่ามันวิสัยทัศน์มันการมองเห็นมันง่ายนะฮะ ก็จะมีตุ้ม ยึดโทรศัพท์นะแล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นแผ่นแม่เหล็กนะฮะที่เอาไว้ติดด้านหลังเคสโทรศัพท์มือถือของเรานะฮะนี่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมี เป็น แผ่นนะครับแผ่นกระดาษ นะครับนี่ครับ dry ก็คือแห้งนะครับ wet คือเปียกกระดาษเปียกนะครับ เช็ดก่อนนะครับตรงพื้นที่ที่เราจะทำการ ติดแม่เหล็กลงไปแล้วก็เช็ดแห้งอีกทีนึงนะครับเพื่อ ให้มันแห้งนะครับ อ่าแล้วเราก็จะทำการ ติดเจ้าแม่เหล็กชิ้นนี้นะฮะซึ่ง จะติดยังไงนะเพราะว่ามันเป็น เทปกาว สาม เอ็ม มาแล้วนะพี่ยูรับประกันว่าแน่นแน่นอนแน่นแน่นอนนะครับเพราะว่าทะเบียนพี่ยูเห็นไหม ก็เป็น สาม เอ็ม เหมือนกันนะครับ สาม เอ็ม เราก็จะแกะกาว สาม เอ็ม นะครับ โอเคนะครับก็ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแน่นมากนะครับค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะพี่ยู สั่งมา <laughs> สามสี่อันแล้วสั่งแล้วก็ขายรถทิ้งนะ <laughs> สั่งมาสามอันนะครับขายรถแม่งสามคันเลยนะ ก็ถ้าแกะเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่ากาวมันแน่นนะฮะกาวมันแน่นมาก ต่อไปนะครับแผ่นแม่เหล็กสี เอ้ยไม่ใช่แผ่นแม่เหล็กกลมๆนะที่เราจะต้องแปะทาง ข้างหลังเคสโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะฮะ ก็พี่ยูเนี่ยยังมี ของเก่าอยู่นะฮะติดมันไปลงติดลงไปเลยนะครับติดลงไปเลยนี่ มันก็จะทำการติดได้นะครับ หมุนสามร้อยหกสิบได้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ไม่เลื่อนด้วยนะฮะหรือเราดู จี พี เอส เนี่ยก็อยากให้เพื่อนข้างๆดูนะก็พลิกให้ดูอย่างนี้นะ <laughs> นะฮะ รอเล่นนะฮะก็นี่ครับเราก็สามารถ หมุนสามร้อยหกสิบได้เลยนะครับ ก็ถ้าแบบแดดมันส่องมากอ่าถ้าวิสัยทัศน์แบบแดดมันสะท้อนเราก็ปรับมุมหน่อยนะเห็นไหมให้มันแบบเข้ามาอย่างนี้ นะใช้ได้เลยนะฮะ หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วแน่นมาก นะครับ รับประกันเลยสำหรับสายยกนี่บอกเลยนะครับยกกี่รอบกี่รอบ โทรศัพท์ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ราคานะครับราคาจะอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับรวมค่าส่งนู่นนี่นั่นแล้วก็ตีไว้สักหกร้อยนะฮะหกร้อย มาสมมติว่า เรากำลังจะเดินทางนะฮะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ จี พี เอส นะจากโทรศัพท์นะฮะแต่ว่าตอนนี้พี่ปักหมุดไปที่ <laughs> ไปรษณีย์ปากเกร็ดนะไปเดี๋ยวพี่ยูพาไปขับรถเล่นกันนะฮะ นี่ แท่นที่เรา ติดตั้งมาเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยเวลาเรา ขับไปเนี่ยแล้วเกิดแบบแดดสะท้อนสะท้อนมาแล้วก็มองไม่เห็นเราก็สามารถปรับได้นะฮะเนี่ย แล้วก็สามารถปรับเข้าหาตัวเราได้นะครับ เห็นไหมมันก็สะดวกนะครับประหยัดเวลาประหยัดเวลานะครับเราไม่ต้องที่จะ ไปจอดรถข้างทางแล้วก็ควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช่ไหมฮะ ขับไปแล้วก็ดูเส้นทางไปแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะก้มตลอดนะมันก็อันตรายเหมือนกันถ้าเราก้มตลอดนะฮะเพราะเราจะไม่ไม่เห็นทางข้างหน้านะฮะ เนื้อที่ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดมากนะครับเราไม่ต้องไปใช้ไอ้ที่จับโทรศัพท์แบบมีแง่งจับที่มันจะบังวิสัยทัศน์ด้านหน้าของเรานะอาจจะเกะกะขวางหูขวางตานะฮะ อันนี้มันประหยัดเนื้อที่จริงๆนะครับดูเนี่ยครับแค่ตุ้มเดียวเอาอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีเลื่อนไม่มีขยับแน่นอนนะฮะ แน่นปัก แต่ว่าพี่ยูเตือนนิดนึงนะครับเวลาเรา ใช้งานโทรศัพท์จริงๆเนี่ยก็ เวลาเติมน้ำมันนะฮะก็พยายามหยิบโทรศัพท์มากับตัวก่อนนะฮะเพราะว่า สัญญาณโทรศัพท์กับน้ำมันเนี่ยมันคงจะไม่ถูกกันใช่ไหมเวลาเราเปิดถังน้ำมันก็ควรจะเก็บโทรศัพท์ไว้ที่ตัวก่อน ถ้าใครที่สนใจ ของชิ้นนี้นะก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะพี่ยูจะ แปะวาร์ป เฟซบุ๊ก แม่ค้าสุดสวยนะที่ขายของชิ้นนี้ให้พวกเรานะฮะเผื่อใครสนใจ ก็เวลาแบบ มีโทรศัพท์สายเข้านะฮะเราก็สามารถที่จะ เลื่อนรับสายได้นะฮะแต่ต้องมีบลูทูธนะถ้าถ้าไม่มีบลูทูธเนี่ยพี่ยูก็แนะนำว่า จอดข้างทางแล้วก็ คุยให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วเราค่อยที่จะมาขับรถต่อนะเพราะว่า เราจะต้องใช้ สติในการขับรถนะฮะถ้าเราเล่นไปขับไปก็ ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยว ก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวพี่ยูก็ จะทิ้งนะครับทิ้งวาร์ป แม่ค้าสุดสวยให้นะครับ อ่ะ นี่นะครับก็ เอ่อแม่ค้านะครับพี่แพรวสุดสวยนี่นั่นเองนะครับพี่แพรวศิลปภานะครับ พิมพ์ไปใน เฟซบุ๊ก เลยนะครับตามตามชื่อนี้เลยนะครับก็จะเจอแล้วก็เข้าไปสั่งของได้นะครับไม่แพงแถมยัง ประหยัดเนื้อที่นะประหยัดเนื้อที่มากนะ ครับผมก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืม กดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับ ให้กับพี่ยูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ยูก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้พี่ยูก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม